สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินตำแตงแล้วก็มีไก่ทอดนี่จินทอดเองนะจ๊ะเนาะก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแน่เด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยผักมีเบบี้คอร์ส กับถั่วพูนะจ๊ะเนาะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่แล้วก็มีข้าวเหนียว มากินกันเลยพี่น้องไป นี่ข้าวเหนียว เอาไว้ตรงนี้เลยข้าวเหนียวข้าวเหนียวไก่ทอด มาแซ่บๆเลย ตำเองเลยพี่น้อง โอ้โหน้ำ หลายๆเลยตำแตงมื้อนี้ ตำแตงกินกับไก่ทอดข้าวเหนียว แซ่บคักมึง ไก่ทอด ไก่ทอด2ชิ้นเด้อพี่น้องเท่าหน้าจินเลย มา แซ่บๆนำกันเลย โอ้โห สดไปเลย ตำแตงมันถึงสะใจ ปลาแดกนัวคักพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวนึ่งเองพี่น้องเอ้ย เต็มกระติบเลย ตำแดงนี่ต้องซดอย่างเดียว เป็นยังไงไก่ทอดเนี่ย มาเด้อจ้า มากินข้าวกับตำแตงนำกัน ซดเอา ไก่ทอดส้มตำ น้ำปลาแดกนัวๆ เลย พริก 10 เม็ดไปแล้วมั้ง แสงมันเข้ามันเลยบ่ค่อยเห็นพี่น้อง เนี่ยแสงมันเข้าบ่ค่อยเห็นน้ำส้มตำเลยเนาะ ไก่ น้ำนัวๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำปลาแดก ปลาร้านัวๆ พี่น้องเอ้ย โอ้โห ตำแตง ไก่ทอดข้าวเหนียว ผักเบบี้คอสกรอบๆ นะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ๊ะเนาะ คลิปก็ยาวแล้ว จินก็อิ่มแล้วเนาะจ๊ะเนาะ จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เผ็ดๆ พี่น้อง